อดีตรับราชการนะครับ อยู่ที่กระทรวงแห่งหนึ่ง พอทำมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเริ่มคิดเริ่มตั้งคำถาม นะให้กับตัวเองนะครับ ว่าเอ๊ะ เราอ่ะมันได้เท่านี้เหรอได้เจอคนที่นะครับ เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขาบอกว่าเนี่ยคำหนึ่งมันทำให้เราได้คิดนะครับ เขาบอกอาจารย์อยากรู้ว่าอนาคตของเรานะฮะเป็นแบบไหนให้ดูรุ่นพี่ที่เขาทำมาก่อนเราอ่ะ10 ปี 20 ปีเนี่ยอันนั้นอ่ะคืออนาคตของเราบางท่านนะใกล้จะเกษียณแล้ว17 58 59 60เนี่ยยังมีภาระค่าใช้จ่ายยังผ่อนบ้านผ่อนรถอย่างเงี้ยนะฮะเราดูแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันเป็นแบบเนี้ยของเราก็จะไม่แตกต่างกันสุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็กลับมาดูตัวเองอ๋อ เราเห็นอนาคตของตัวเราแล้วว่ามันเป็นแบบนี้พอเริ่มคิดว่าเอ๊ะทำยังไง ในเมื่อมันมั่นคงแต่มันไม่มั่งคั่งก็เลยมองหานะครับมองหาอาชีพนะครับที่จะทำเพิ่มอ่ะเนาะ แต่เราก็มีเวลาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์มีโอกาสนะครับได้เข้ามารู้จักกับ บริษัท Happy MPM สิ่งที่ได้จาก Happy MPM นะฮะมีอิสรภาพนะครับด้านการเงินนะฮะอาชีพราชการดีทำคู่กันนะพอรายได้นะครับเติบโตจนสามารถที่จะมีรายได้มั่นคงแซงรายได้งานประจำสุดท้ายตัดสินใจนะครับ ลาออกนะครับมาทำกับ Happy MPM นะคือเต็มเวลาเลยแน่นอนนะครับวันนี้รายได้นะครับที่เข้า มาสู่ตัวผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะครับต้องบอกว่า หลักล้านนะครับต่อเดือนสามารถที่จะสร้างองค์กรสร้างทีมให้เจริญเติบโตนะฮะปัจจุบันนี้ทีมงานมีรายได้หลักแสนเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยหลักร้อยคนละในเรื่องของรางวัลเนาะของชีวิตก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ถือว่าไปรอบโลก Happy MPM เนี่ยคือเครื่องมือที่สามารถที่จะทุ่นแรงให้เราย่นย่อระยะเวลาเป็น Time Machine ดีกว่านะครับให้เรามีเวลาในอนาคตเยอะแยะมากมายความสุข 100% นะฮะผมได้มาหมดเลยทรัพย์สินนะฮะ มีบ้านนี่ต้องบอกว่า20กว่าหลังละแล้วก็มีที่ดินก็เป็น100กว่าไร่มีพาหนะมีรถยนต์นะแทบทุกยี่ห้อที่สำคัญก็คือสามารถที่จะ ส่งลูกให้ไปเรียนต่างประเทศตามความฝันของลูกได้สำหรับลูกนะฮะเรียน อินเตอร์ตั้งแต่อนุบาลนะครับประถมก็อินเตอร์นะครับมัธยมก็อินเตอร์นะครับแล้วก็มีโอกาสนะฮะส่งให้ลูกไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็หลังสุดนี้ก็คือประเทศญี่ปุ่นเงินทั้งหมดนะฮะที่ส่งลูกเรียนต่างประเทศได้นะครับก็คือมาจาก Happy MPM ที่เดียวนะครับซึ่งวันนี้ลูกเราไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ Happy MPM เนี่ยสามารถที่จะเป็นมรดกส่งต่อให้กับลูกกับหลานได้นะครับวันนี้อยากให้ทุกท่านมั่นใจนะครับผมทำได้ทุกท่านทำได้ขอบคุณครับ